คราวนี้หมอเจ้าแรกเลยนะฮะเรื่องของชั้นสิบสี่กำลังพ่นพิษนะฮะแพทยสภาตั้งกรรมการสอบสวนก่อนหน้านี้มีคำเตือนจากแพทยสภาไปหลายต่อหลายครั้ง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงนามรักษาทักษิณชินวัตรนะฮะที่บอกว่าโอ้โห ป่วยหนักไม่ไหวแล้วจะต้องได้รับการลดโทษโน่นนี่นั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรฮะคราวนี้ปรากฏว่าพ่นพิษและหมอเริ่มโดนดีเป็นองค์กรแรก
สื่อมวลชนที่เคารพกระผมนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ได้มาให้ปากคำต่อคณะอนุกรรมการจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมชุดเฉพาะกิจ ซึ่ง แพทยสภาได้มีการประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีแพทย์ที่รับรอง นักโทษชายทักษิณชินวัตรให้ไปรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจโดยมีนายแพทย์วิชัยวงศ์ชนะภัยเป็นประธานอนุกรรมการ และประกาศนี้ได้ประกาศแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้มีกำหนดระยะเวลาสอบสวนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน วันนี้ผมได้ให้การระบุแพทย์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีรับรองนักโทษชายซักทักษิณชินวัตรจำนวนสี่คนคือ หนึ่ง แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจทั้งสองท่าน สอง นายแพทย์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ สาม แพทย์สุภาพสตรีที่ซึ่งเป็นผู้เซ็นใบรับรองให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรไปรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งคณะอนุกรรมการโดยนายแพทย์วิชัยวงศ์ชนะภัยได้ชี้แจงกับผมว่าโทษของแพทย์ที่ทำผิดจริยธรรมนั้นมีสี่ประการคือ หนึ่ง ว่ากล่าวตักเตือน สอง ภาคทัณฑ์ สาม พักใบอนุญาตแพทย์ไม่เกินสองปี และ สี่ คือเพิกถอนใบอนุญาต ของแพทย์นะครับ จึงเรียนมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนทราบว่าขณะนี้แพทยสภานะครับกำลังมีการสอบสวนแพทย์ที่ เซ็นรับรองให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรออกจากเรือนจำไปรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ เพราะไม่ได้ป่วยจริงแต่ประการใดขอขอบคุณ
ตอนนี้มีคำสั่งจากแพทยสภาให้มีการสอบสวน หมอทั้งหมดสี่คนเริ่มตั้งแต่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจนะครับแพทย์ในกรมราชทัณฑ์นะฮะและก็หมอในโรงพยาบาลตำรวจทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะหมอหญิง ที่ได้เซ็นอนุมัติเรื่องทักษิณชินวัตรอ้างป่วยโน่นป่วยนี่ป่วยนั่น นะครับปรากฏว่าแพทยสภาตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ไม่ใช่หมอทั้งสี่คนเท่านั้นนะที่ถูกตั้งกรรมการสอบสวนตอนนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันก็เตรียมที่จะมีการเอาผิด นะครับทั้ง โรงพยาบาลตำรวจ ทั้ง นะฮะกรมราชทัณฑ์ทั้ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่อง นะครับซึ่งที่ผ่านมาทวีสอดส่องก็เป็นคนอนุมัติเรื่องของทักษิณ ซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับคราวนี้หมอเจ้าแรกเลยนะฮะเรื่องของชั้นสิบสี่กำลังพ่นพิษนะฮะแพทยสภาตั้งกรรมการสอบสวนก่อนหน้านี้มีคำเตือนจากแพทยสภาไปหลายต่อหลายครั้ง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงนามรักษาทักษิณชินวัตรนะฮะที่บอกว่าโอ้โห ป่วยหนักไม่ไหวแล้วจะต้องได้รับการลดโทษโน่นนี่นั่นหุ้นส่วนสังเกตให้ดีนะครับคราวนี้แพทยสภาเริ่มก่อนนะรอคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีความพยายามฮะที่จะดิ้นหนีตายนะไม่ว่าจะเป็นกระทรวง ยุติธรรมนะทวีไม่ว่าจะเป็นทางกรมราชทัณฑ์ที่กำลังหนีตายแต่จนถึงขณะนี้โอกาสที่จะรอดนั้นยากเลยทีแล้วจับตามองให้ดีอาจจะมีคลิปในชั้นสิบสี่หลุดออกมาก็ได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ยี่สิบสองสิงหามีนักโทษบินมาถึงเรือนจำตอนบ่ายๆพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพัสดีโรงไว้รีบเอาตัวไปรักษา ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำปวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อาภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยา ใช้อาภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยาถึงสิบแปดกุมภาก็กลับบ้านสบายใจ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน คนจนเมืองไทย นอนตายอยู่ข้างถนน คนรวยช่อชน นอนบนโรงพยาบาลตำรวจขอบคุณหมอชนนักหนาจากใจนักกีฬาขี่ม้าสบายใจ พกยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไร เสพยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไรเสพกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมันพื้นป่าเขาใหญ่ก็โดนหั่นเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสปปปักไว้ ดีนะท่านชัยวัฒน์เขารู้ไต ดีนะชาวบ้านเขาตาไวต่างขานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิต กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชนประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ชาวเขมรอยากได้เกาะกูดขีดเส้นแดนรัดตูดทับซ้อนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินมารวมกันเถอะพี่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน กูคนไทยรักชาติด้วยชีวิตกูคนไทยรักชาติรักแผ่นดินให้ที่ดินทำกินของลูกหลานกูสืบไป ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโก แย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม